ไหนร้องต่อร้องต่อ
ลูกหมา
ร้องต่อร้องต่อ ไหนร้องเพลงใหม่จี กี่ร้องเพลงอะไร
ลูก เป็ด
เฮ้ยเจ็บ ไหนร้องเพลงใหม่ร้องเพลงก่อน
ลูกแบกมัน
เออ
ลูกไก่
ร้องให้พี่ดวงฟังด้วยพี่ดวงไม่ได้ยิน
ร้องร้อง
ลูกแบกมันลูกกากา ลูกไก่มันลูก ลูกหมาหาลูกลูกแม่มัน เมียวเมียวลูกหมูหา ลูกหมามันลูกเมียวเมียว ลูกหมูหาบ๊อกบ๊อก
ลูกหมูไม่ได้เหรอบ๊อกบ๊อก
ลูกหมูเห่าบ๊อกบ๊อกไง ลูกหมูเห่าบ๊อกบ๊อก
ลูกแม่มันร้องเมียวเมียว
ร้องให้พี่ดวงฟังด้วยพี่ดวงอยากฟัง
พี่ดวงอยากฟัง มันลูก คุณ ลูกกบมันลูกกบกบ
เออ
มันลูกกบกบแต่มัน
โอ้โหโอ้โหแล้วกินนมนะ
อืม อืม
อร่อยปะ อร่อยปะ
อ้าวไม่กินเฮ้ยไอ้
เหี้ยคืนเลย
อร่อยปะ อร่อยไหมเผ็ด เผ็ดเหรอ
เออใช่มันเผ็ดนี่หว่า มันเผ็ดนิดๆอะ
กินน้ำเผ็ดกินน้ำ
ป้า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 
กินน้ำงอม เซ็กซี่เอ้ยโทรศัพท์ใครคะ
เอาขนม
อยู่ไหนอะ
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ด
ป้าอยู่ในนั้นแหละ
อันนี้เผ็ด
อยู่ไหนวะ
ไม่เผ็ด
เผ็ด
ไม่เผ็ด
หย่อย
เออ
ฮัลโหล
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
แอปเปิ้ล
เอเปิล
แอปเปิ้ล
กาโตะ
เอเปิลเออ
ของป้านะของป้าถามป้าดิกินได้เปล่าถามป้าดิป้ากินได้เปล่า
เอาอะไรอีกเปล่า
ไม่เอาแล้ว